สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เกษตรพาเบิ่งครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับทุเรียนนะครับสวนของพ่อเย็นนะครับทุเรียนสวนพ่อเย็น นะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นงามแห้งนะพี่น้อง ทุเรียนงามแห้งนะครับ อันมีผู้คอมเมนต์มานะครับพี่น้องว่านะครับว่าทุเรียนเพิ่นนะครับที่เริ่มปลูกนะครับพี่น้อง ปลูกแล้วนะครับ ทุเรียนเพิ่นยกล่องว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นยกล่องนะครับ ยกล่องแล้วทุเรียนนะครับ แห้งตายนะครับ ยามแล้งเพิ่นแห้งตายเพิ่นว่า นะครับ ผมก็เลยว่าสิมาบอกนะครับว่า ของเพิ่นของพ่อเพิ่นน่าจะ ขาดน้ำนะครับหรือว่าพื้นที่บ่เหมาะสมนะครับพี่น้องเอาพื้นฐานไปก่อนเนาะ พื้นฐานอาจสิสองอย่างนี้นะครับพื้นที่บ่เหมาะสม แล้วก็ขาดน้ำครับพี่น้อง พี่น้องขาดการดูแลประมาณ 2-3 เดือนนี่เฮาบ่ค่อยมาเบิ่งนี่ อันนี้ก็ส่งผลนะครับพี่น้องส่งผลต่อทุเรียนนะครับพี่น้อง ทุเรียนนี่เฮาต้องมาเบิ่งเข้าสวนนะครับอาทิตย์นึงนี่ต้อง4ครั้งขึ้นไปนะพี่น้อง อาจจะเกือบทุกมื้อนะพี่น้อง อาทิตย์นึงเนี่ย ทุเรียนนี่ครับสำคัญครับพี่น้อง เพราะว่าทุเรียนนี่ถ้ามองเป็นคนเนาะก็คือเปรียบเสมือนลูกแง่ครับพี่น้อง แห้งใหญ่แห้งเป็นลูกแง่พี่น้องเฮาต้องดูแลให้มากที่สุด นะครับแห้งใหญ่แห้งมีหลายเรื่องบ่ว่าจะเป็นใส่ปุ๋ยฮอร์โมนฉีดดอก ออกผลนะพี่น้องแห้งหลายนะครับพี่น้อง ดังนั้นนะครับพี่น้องเงินแสนเงินล้านเฮาต้องลงทุนให้คุ้มที่สุดครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาเว้าสู่ฟังเรื่องลงปลูกนะครับ ลงปลูกครับพี่น้องปลูกหมายถึงปลูกทุเรียนใหม่นะครับ ปลูกทุเรียนใหม่นี่พี่น้องนะครับปัจจัยแรกเลยก็คือ ให้พี่น้องอย่าคิดถึงว่าปัจจัยที่แรกในการปลูกทุเรียน ห้ามคิดว่าหาหม่องปลูกครับพี่น้อง ห้ามคิดว่านะครับ ปลูกเลยนะครับพี่น้องอย่าเพิ่งปลูกเลยนะครับพี่น้องต้องเบิ่งพื้นที่นะครับ พื้นที่ว่าของเจ้าของเป็นโคกและมีน้ำบ่นะครับหรือว่าเป็นพื้นที่ราบแต่ว่าบ่มีน้ำอันนี้ก็ยังบ่ดีนะครับพี่น้อง บางเทื่อพื้นที่น้ำท่วมน้ำผ่านจังซี่ อาจจะบ่เหมาะสมนะพี่น้อง พี่น้องต้องเบิ่งพื้นที่เจ้าของว่าน้ำนี่สำคัญนะพี่น้องน้ำพี่น้องต้องมีตลอดปีนะพี่น้อง แล้วก็ต้องมีหลายพร้อมนะครับเพราะว่ายามหนาว กับยามแล้งนี่ ทุเรียนนะครับต้องการน้ำในปริมาณที่เหมาะสมที่สุดนะพี่น้อง จะบ่ได้แบบว่าหดแบบ หดไปเรื่อยๆจังซี่มันก็ ทุเรียนอาจจะบ่พอน้ำอาจจะเกิดอาการผิดปกติของลำต้นนะครับแล้วก็เริ่ม ใบเหลืองใบร่นนะครับที่พี่น้องพบพ้อไว้เนาะ ผมสิมานะครับ บอกนะครับว่า เริ่มแรกที่ปลูกนี่พี่น้องยกคู่นะครับห่างจากลำต้นมันนี่ นะครับ ประมาณสัก3 คืบนะพี่น้อง ยกดินหาดินทางอื่นมากบใส่หรือดินอยู่แถวๆที่ว่างตั้งลงนะครับเอาทุเรียนตั้งลงนะพี่น้องเอาทุเรียนตั้งลงนะครับแล้วก็หาดินมากบใส่นะพี่น้องห่างประมาณสัก3 คืบนะครับ ตอนเขาปลูกใหม่ๆเนาะ หลังจากผ่านไปแล้วสักเดือน2 เดือนนะพี่น้องก็เริ่มใส่ปุ๋ยเนาะเขาก็เอาปุ๋ยนะครับ วางรอบๆแล้วก็เอาดินที่มันมีหญ้าอย่างเขาก็เสียกบไว้นะพี่น้อง เสียกบไว้ก็รดน้ำให้มันเปียกครับ รดน้ำให้เปียกผ่านไป3 มื้อครับพี่น้อง นี่นะครับ จุดสำคัญของมัน ผ่านไป3 มื้อนี่พี่น้องต้องรดน้ำทุก ให้ ทุกมื้อนะครับ แล้วก็รดให้มันเปียกที่สุดนะพี่น้อง รดให้มันเปียกที่สุดแล้ว แล้วก็ให้พี่น้องนะครับ ผ่านไป3 มื้อเนาะให้พี่น้องนะครับ ปุ๋ยหมักมูลค้างคาวครับพี่น้อง กับสารปรับปรุงดิน สีดพ่นลงไปครับ งามทันตาครับพี่น้อง เขียวแหล่ปี้ๆครับ นี่ครับเหมือนต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ ประสบปัญหานะครับเชื้อรานะครับ เพราะว่า เพิ่นใส่เพิ่น จ้างคนมาใส่นะครับ ต้นนี้นี่ บ่กบบ่มิดครับพี่น้อง ขี้งัวยังว่างยังทึ่งครับพี่น้อง ขี้งัวเปียกๆซ้ำบัดนี้ฝนตกใส่ นะครับ มันก็เลยเกิดเชื้อรานะครับ เนี่ย บัดนี้เพิ่นเปลี่ยนมาใส่ขี้ไก่นะพี่น้องขี้ไก่บ้านเฮา นะครับมันจะมีนะเปอร์เซ็นต์ที่บ่มีเชื้อรานี่น้อยลงกว่าเก่านะครับเพราะว่าขี้ไก่บ้านเฮาเนี่ย มันตากแดดแล้วนะครับ เฮาก็ไปปัดกวาดเอา นะครับ หลังจากพี่น้องใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำเปียกๆเนาะ ให้น้ำเปียกๆ3 มื้อนะครับแล้วก็ฉีดฮอร์โมน มูลหมักค้างคาวแล้วก็สารปรับปรุงดินเนาะ นะครับ พี่น้องแล้วก็เริ่มนะครับ เริ่มใส่นะครับ หลังจากที่ผ่านไป2 เดือนพี่น้องก็เริ่มใส่นะครับ อาทิตย์ละครั้งไปเลยนะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง อาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละ4 ครั้งนะครับ หรือว่า10 มื้อครั้งหนึงก็ได้ครับ ถ้าพี่น้องที่บ่มีเวลาเนาะ ส่วนมากเกษตรกรแถวบ้านเฮานะครับก็สิมี เวลาอยู่นะครับก็ให้พี่น้องนะครับ ขยันนะครับ อาทิตย์ละครั้งนะพี่น้อง นะครับ รดน้ำให้เปียกๆนะครับ ภายใน3 มื้อแล้วก็ฉีดฮอร์โมนนะครับ มูลหมักค้างคาวปุ๋ยมูลหมักค้างคาวนะครับฉีดอยู่ทั้งใบแล้วก็ทั้งดินเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสนใจติดต่อนะครับ ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้สูตรปุ๋ยมูลหมักค้างคาวเนาะแล้วก็สารปรับปรุงดินเนาะ สองอย่างนี่แหละ ผมพอเย็นเพิ่นก็ใส่สองอย่างนี่นะครับ ก็ เห็นผลนะพี่น้องชัดเจน งามนะทุเรียน งามอีก2 ปีรอหมากรับหมากรับเงินครับพี่น้อง รวยๆไปนำกันครับเบิ่งไปนำกันรวยไปนำกันนะครับ เบิ่งจนฮอดไอ้ ฝากติดตามเบิ่งจนฮอดทุเรียนออกหมากพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ สวนของพ่อเย็นครับ จังหวัดบึงกาฬพี่น้อง เมื่อนี้ประสบผลสำเร็จแล้วครับ หลังจากทดสอบมาตั้งหลายอย่างนะครับมาเจอสูตรปุ๋ยนี่นะครับดีที่สุดนะครับพี่น้อง นะครับ เข้าเรื่องเลยเนาะไอ้ทุเรียนปลูกใหม่เนาะพี่น้อง มาทุเรียนปลูกใหม่นะครับ พี่น้องนั่นละที่ผมตามผมบอกครับพี่น้องต้องคำนึงนะครับสองอย่างนี่แหละครับพี่น้อง ปัจจัยสำคัญเนาะ ก็คือพี่น้องนะจะต้องนะครับ คำนึงถึงพื้นที่แล้วก็น้ำนะครับ แล้วก็เวลาเขายกร่องนี่พี่น้อง ต้องขยันนะครับแล้วก็เฮ็ดให้มันตามสัดส่วนของมันน้ำต้องให้เปียกนะครับพี่น้อง น้ำต้องให้เปียก แล้วก็ เวลาติดตั้งระบบน้ำให้พี่น้องนะครับติดตั้งนะครับอย่างต่ำต้องสองหัวสปริงเกอร์ครับพี่น้อง สองหัวสปริงเกอร์มันยังสิพอได้พี่น้องติดตั้งไอ้ทุเรียนนะครับ หลังจากมันใหญ่ขึ้นระดับนี้แล้วเขาต้องติดสามสปริงเกอร์ครับพี่น้อง นะครับอันนี้นี่ ถอดสปริงเกอร์ออกนะพี่น้อง เพราะว่าผมสีใส่อีแท็กนะครับ ยกดินนะครับพี่น้องยกดินด้านข้างครับ หลังจากวางปุ๋ยแล้วผมจะเอาอีแท็กนะครับยกดินลอยอันอ้อมนะพี่น้อง ยกคู่ขึ้นนะพี่น้องนะครับแล้วก็ขึ้นน้ำไม่เปียกแล้วก็สีดฮอร์โมนนะครับใส่ปุ๋ยไป นะมีแค่นี้ครับทุเรียนของผมนะครับใหญ่งามขนาดนี้ครับ พี่น้อง กับเบิ้งไปนะครับศึกษาไปนะครับตามผม ฝากด้วยนะครับ เมื่อนี้เกษตรพาเบิ้งนะครับพามาเบิ้งสวนพ่อเย็น แล้วก็มาบอกวิธีเนาะ อันนี้เป็นพี่เลี้ยงครับพี่น้อง <laughs> อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าครับพี่น้อง พี่เลี้ยงนี่ต้องได้จังน้อยนี่ได้โละแล้วครับพี่น้องกล้วยน้ำว้าเนาะที่จริงแล้วเขาต้องปลูกกล้วยหอมครับพี่น้องพี่เลี้ยง นี่ต้องปลูกกล้วยหอมครับ พี่เลี้ยงต้องปลูกกล้วยหอมเพราะว่า กล้วยน้ำว้านี่มันหากมันเนี่ยครับมันออกไปครับ หากมันเฮ็ดให้ทุเรียนครับ หากมันบ่ออกนะครับทุเรียนนี่นะครับ ต้นนี้ก็งามครับพี่น้อง งามครับงามครับ นี่สวนของพ่อเย็นนะพี่น้อง ใบเขียวสะอุ่มครับพี่น้อง มีแห้งใจครับพี่น้อง อีก2 ปีเพิ่นว่าสิได้หมากอยู่เพิ่นว่านะครับ โอ้ยเตรียมตัวครับพี่น้อง นั่นนะครับพี่น้อง ฝากไว้พร้อมนะพี่น้อง ทุเรียนผู้ใดปลูกใหม่ๆเนาะต้องคำนึงถึงน้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะผมมา อธิบายเดี๋ยวมาฝากไว้ ให้พี่น้องพิจารณานะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นทุเรียนนะครับทุเรียนของพ่อเย็นนี่ 3-4 ปีนะพี่น้อง 3-4 ปีเพิ่นว่าสิเอาหมาก5 ปีนะครับ เบิ่งเพิ่นสิเอาได้บ่ อันนี้ต้นมัน โอ้มันใบหลายโอ้งามครับพี่น้อง งามครับงามครับ ฝากไว้ครับพี่น้องเกษตรพาเบิ่งฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็คือเวลาปลูกทุเรียนใหม่ๆนะพี่น้องเราต้องคำนึงนะครับถึง น้ำแล้วก็พื้นที่นะครับพี่น้องเวลาปลูกนะครับแบบปลูกแบบผมนะครับ พี่น้องฟังให้ดีเด้อผมจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เข้าใจกันไปเลยนะครับ ปลูกเริ่มต้นนะพี่น้องตั้งลงแม่นบ่ครับแล้วก็กบดินใส่ พอกบดินใส่แล้วนะครับก็รดน้ำให้เปียกที่สุดนะครับเปียกเหมือนตุ่มนะครับพี่น้อง เปียกเหมือนตุ่มนะครับพอสมควรนะพี่น้องบ่ว่าเปียกจนดินละลายลงเบิดนะครับพี่น้อง นะครับ ปลูกแล้วก็ มันจะมีอัตราการติด มากที่สุดนะครับมากกว่าหมู่นะครับ บางท่านนะพี่น้อง เฮ็ดยกดินนะครับ กว้างไว้เลยกว้างไว้รอเลยนะครับผมบ่ค่อยแนะนำนะพี่น้องที่ติดตามผมนะครับผมบ่แนะนำให้ยกกว้างๆไว้นะพี่น้อง ผมให้ยกแค่3 คืบนะครับออกจากลำต้นมันนะครับยกดินขึ้นมาตั้งดินขึ้นมาใส่นะครับกวดดินขึ้นมาใส่ หลังจากนั้นเขาจังนะครับต่อมานะครับผ่านมาเดือน2 เดือนนะครับพี่น้อง เดือน2 เดือนพี่น้องนะครับเอาขี้ไก่นะครับ โรยรอบๆลำต้นมันนะครับพี่น้อง รอบๆมองดินที่มันสุดนะพี่น้อง รอบๆมองดินที่มันสุดนะครับรอบปุ๊บเขาก็กวดดินใส่ครับพี่น้องกบไว้นะครับพี่น้อง กบไว้แล้วก็ให้น้ำเปียกเหมือนกันครับเปียกที่สุดครับ3 มื้อครับพี่น้อง พอเสาครบ3 มื้อแล้วนะครับ ฮอร์โมนครับ มูลหมักค้างคาวแล้วก็สารปรับปรุงดินครับ สีดมันลงไปนะครับพี่น้องผ่านไป3 มื้อ ให้น้ำอิ่มๆ3 มื้อแล้วก็สีดลงไปครับพี่น้องงามทันตาครับพี่น้องบ่มีใบเหลืองครับพี่น้อง หลังจาก2 เดือนนะพี่น้อง ปลูกไว้แล้วปุ๊บผ่านมา2 เดือนนะครับ เอาขี้ไก่ใส่นะครับแล้วก็เอาดินกบนะพี่น้อง พอเอาดินกบเรียบร้อยแล้วครับ ให้น้ำครบ3 มื้อแล้วสีดฮอร์โมนครับ เฮ็ดแบบนี้ไปนะครับ ประมาณสัก อาทิตย์ละครั้งนะพี่น้อง อาทิตย์ละครั้งหมายถึงเดือนละ4 เทื่อหรือ10 มื้อครั้งหนึ่งก็ได้ นะพี่น้อง ฝากไว้นะพี่น้องเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ ก็คือนะครับไอ้ความหมายคือว่าหลังจาก2 เดือนนี้เราใส่ปุ๋ยขี้ไก่หรือขี้งัวนะครับพี่น้อง ที่เราแล้วเราเอาดินกบใส่นี่ นะครับก็คือรอไปก่อนนะครับถ้าทุเรียนมันเริ่มใหญ่เราจังสิเอา ปุ๋ยมาใส่ใหม่นะครับเพราะว่ามันอยู่ได้ดนอยู่ นะครับ3 เดือนพี่น้องจังยกดินเที่ยนึงก็ได้นะพี่น้องเพราะว่าปุ๋ยมันอยู่ได้ 3-4 เดือนเนาะครับปุ๋ย ขี้งัวขี้ควายเฮานะครับประหยัดต้นทุนไปพร้อมนะครับ แล้วก็ ไอ้หลังจากเฮายกแล้วก็เฮาก็สีดฮอร์โมนอาทิตย์ละครั้งครับ สีใส่ใบกับสีใส่ดินเนาะ มูลหมักค้างคาวเนาะแล้วก็สารปรับปรุงดินสี ใส่ดินนะครับพี่น้อง ฝากไว้นะครับพี่น้อง มันมีแค่นี้นะครับ ที่พ่อเย็นเพิ่นเฮ็ดนะครับ ประสบผลสำเร็จครับพี่น้องงามทุเรียนงามนะครับ ทุเรียนงาม เนี่ย ใบนี่งามครับพี่น้องใบดกใบนะครับ ฝากไว้นะครับไป ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจผมนะครับได้ทำคลิปนะครับ อนาคตนะผมอาจจะทำคลิปอยู่สวนนี้นะครับ จนกว่ามันออกหมากออกผลนะพี่น้องค่อยติดตามนะครับเบิ่งนะครับว่า หลังจากทุเรียน4 ปี 3 ปีนี่ รอไปอีกสักพักเขาจะต้องเฮ็ดอีหยังแน่นะครับ ติดตามไปนะครับ เกษตรพาเบิ่งมื้อนี้พามาเบิ่งสวนพ่อเย็นนะครับ ฝากไว้นำเด้อครับเด้อสวัสดีครับ